ขณะนี้นะครับผมกำลังติดฝนอยู่ที่ฟาร์มปูของผมนะครับ อยู่ที่คอกปูและพายุเข้าหนักมากตอนนี้นะครับอ่ะและระหว่างนี้ก็มีชาวบ้านนะครับ ไปดักปูดำและพายเรือกลับมาพอดี เดี๋ยวผมให้ดูทุกคน
Bye bye bye. ได้
อ่ะ
ได้ ได้เลย
เกณฑ์ได้ไหมพี่พัน
ตอนเช้าดูได้
หลุ่มแก้งไม้กลางหนอง
เออแค่ได้
โอ้โหทรหดมากทุกคน ฝนตกหนัก ลมก็แรงทุกคน อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับ ของคนบ้านเรา นั่นก็คืออาชีพดักปูดำ ดูครับทุกคน หลังจากที่กลับมาแล้วก็จอดเรือตามปกตินะครับ แล้วก็เดินพาปูเนี่ยขึ้นไปที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะไปมัดแล้วก็นำไปขายต่อนะครับ และนี่เลยครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของคนที่ดักปูดำ ไม่ว่าจะฝนตกหนักแค่ไหน ลมแรงแค่ไหน ก็ต้องฝ่าต้องอดต้องทนกันไปครับผม และสำหรับใครที่ประกอบอาชีพดักปูดำนะครับ หรือว่าอาชีพประมงอื่นๆฟาร์มปูบนเกาะของเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มรสุมพายุเข้าหนักมาก ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆและขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วเจอกันครับ